โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Call of Duty ฟาร์มสกินปืนขาวทองกันอีกแล้วนั่นเองวู้ฮู้ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะไม่ได้มาฟาร์มปืนนะ แต่ว่าผมจะมาฟาร์มของหมัดแทนนะครับผม นี่นะครับทุกคนอันนี้ผมก็จะครบ10แล้วนะเหลืออันเดียวอีก10แต้มเอง แต่อันที่ยากก็คือเก็ตสเก็ตนี่แหละครับ ก็คือมันต้องสไลด์ต่อยเว้ย ซึ่งโอกาสที่จะได้นี่แบบกว่าผมจะสไลด์ต่อยได้แบบมันยากมากเลยนะครับ แต่เราก็ต้องสู้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ ใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย วู้ฮู้ไม่ต้องตัดหรอกขี้เกียจ เมื่อกี้แบบทีมผมแบบโคตรตึงอ่ะ แบบโล่แบบโคตรตึงอ่ะ แต่ดันแพ้ 43-50 แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาทีมคราวนี้เราต้องตึงบ้างละโหตัวละครทีมเรา นี่แหละครับผมแพ้ด่านนี้แหละประเด็นเพราะว่าทีมไอ้เมื่อกี้มันเล่นสไนด้วยไง มาผมจะมาฟาร์มหมัดนะครับ เรื่องปืนก็เอาไว้ก่อนนะครับ เกลียดขี้เกียจโล let's go let's go let's go นี่ไงตึง41ละ สไลด์ต่อยไปอีกเยอะโอ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไง ขอสไลด์หน่อย นี่ไง ขอลอยหลังหน่อย ปล่อยเครื่องบินไปให้มันสบายใจวันนี้ตายโหเยอะๆแบบนี้เอาระเบิดมาปามากเลย เดี๋ยวจะได้ปาระเบิดไปละ บุกเข้าไปเลยแบบนี้แหละสนุกดี คิดดูถ้าผมยิ่งแบบเอาเฮลิคอปเตอร์แม่งมาวางไว้ด้วยอะ easy ครับ ปืนนี้ผมบอกคำเดียวว่าโคตรแรงบอทแม่งเล่นกันแบบ ตึงจัดอะตึงแบบล้มดังตึงดังมะลึงปึงปึงอะไรวะเนี่ยจึ๊บปุ๊บปุ๊บสเต็ปการหลบหลบหลีก โอ้โห ลาดหมด เว้ย Hello Hello what the fucker อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนแรงกันยังวะ ดูดิ ปืนแรงจัดอะปืนแรงไม่มีติด อือหือ อือหือ อยู่กันเยอะๆแบบนี้แหละ ของอร่อย แต่หายภายในพริบตาว่าเพื่อนลาดแล้วคือสไลด์มันยากไงทุกคน ได้สักทีปั๊บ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  ปั๊บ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 แท็กอะบอกคำเดียวว่าแท็กเออผมเนี่ยแท็กไอ้โอ้ M4 พิมพ์เขียว มีแต่บอทนั่นแหละทำได้อะ ยิ่งพิมพ์เขียวด้วยโอ้โหเพื่อนแล้วมาบัง ระเบิดด้วยไง โอ้ แรงโพดปืนนะ ไม่ก็จะชนะแล้ว ยิงผมยังไม่ได้ทันใช้เฮลิคอปเตอร์เลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาชัยชนะ เอา quest ที่เสร็จด้วย นี่ไงสไลด์เหรอสไลด์เหรออ้าว ผมไม่ใช่ MVP แน่ๆเลยเฮ้ยดูทรงละ นั่นไงเห็นไหมผมไม่ใช่ MVP หมออะไรวะเนี่ย โหปืนนี้ แรงแน่นอน แรงจริงเลยทุกคนถ้าเล่นเป็น ว่าแล้วทำไมมันตายรัวๆลาดหมดเลยนี่ว่า โอ้ยพวกนี้มันลาดกันหมดเลยก็ว่าอายุทำไมผมได้ฆ่าแค่ตัวเดียว สภาพครับทุกคนดู ดูนิสัยครับเสียจัดอะ ต่อไปก็เหลือแค่สะเก็ดนะครับดูคะแนน84ผมแล้วปวดหัว นี่ทุกคนครบแล้วเนี่ย jungle โอเค ก็เหลือแค่สะเก็ดนะครับผมที่ต้องสไลด์ต่อยนะครับผม โอ้ยมันช่างยากเย็น ซะเหลือเกิน มันช่างยากเย็น ไปต่อครับทุกคนยาวๆครับผม เป็นกำลังใจผมได้ด้วยนะทุกคน ผมน่าเหนื่อยกับการสไลด์ต่อยจริงๆผมว่าทีมเราแพ้แน่เลย มั้ง ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น ตึงจัดอะ เอาเฮ้ยเลิกมาแล้วเหรอวะ โอ้โหด่านเดิมเป็นอะไรกับด่านนี้ครับเนี่ย อุ้ยปืนแดงเลย เออตาย โอ้ย CBR4 ซะด้วย โหทำเป็นเล่นนะเนี่ยโหปืนแรงจัดอะ ตัวไหนทิศไหนบ้างยังไม่รู้เลยเนี่ยโอ้ย โอ้โหอันนี้ก็ปืนกลหนักอีกใส่ scope snipe มันคิดได้ไงวะ ปืนกลหนักใส่ scope snipe ครับคิดได้ไงCBR4 ผมก็มีครับใช้อยู่ด้วย นับ วัตเตอร์ ป้อมปืนตัวนี้เลยเหรอไอ้ เกินแล้ว มันก็เกิน สติปัญญาที่ผมจะรับไหว เออตาย โอ้โห CBR4 โห แล้วดูสภาพครับวางอะไรครับบ้างครับเนี่ย โอ้โห ชลมุนวุ่นวายกันชิบหายเลย โดยเฉพาะปืนกลหนักใส่สโคปสไนนี่แหละ กับไอ้พวกยุ่มจาน ที่แต่งตัวเหมือนกัน แต่งตัวไม่เหมือนกันแต่ตัวละครนี้คือเดียวกันเป๊ะ จะได้ฟาร์มไหมวะโอ้ยเปิดปืนกลหนัก โอ้ไม่ใช่ โอ้ my god เฮลิคอปเตอร์ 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 นี่วางแผนจะมาทำอะไรกันครับเนี่ยปืนกลหนัก เอาไม่ใช่ ผมก็ไปโทษแต่ปืนกลหนัก ผมว่าแพ้ ผมว่าแพ้ แพ้แน่ๆ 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 500% นั่นไง แพ้จริงๆด้วย ทีมเรายังได้ไม่ถึง20 จบไวเกิน โอ้โห ไม่ดู ไม่ดูครับ ไม่ดู ไปไปไปหนีหนีหนีไม่ดู พิมพ์เขียวอีกต่างหาก ไม่ดูครับผม ไม่ดู ไม่ดูเด็ดขาด CBR4 ผมก็เคยใช้นะ แต่ช่วงนี้ผมว่าผมไม่ค่อยชอบแล้วอะไม่ค่อย ถูกใจ ผมแบบตบมือให้เลยนะ CBR4 ไม่ใช่ ปืนกลหนักใส่สโคปสไนผมนี่ ตบมือให้เลย มันได้ไหมเนี่ย สเก็ต ไม่เพิ่มอีก โอ้โห ขนาด นั่งสไลด์ก็ใช่ สไลด์ ก็สไลด์แล้วต่อยไงทำไมมันไม่ได้อ่ะ ผมแล้วปวดหัว ขอไม่ใช่ด่านเดิมผมไหว้ละ เฮ้ยค่อยรอด เป็นด่านเดิมแล้วผมปวดหัว ตะวัน2002อะไรวะเนี่ยภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก หนูแต่ละคนชื่อ ผมก็เหมือนกัน อาบาตากอม เราคงจะได้รับมืองานหนักๆแล้ววันนี้ แต่ผมขอแค่สไลด์แบบแล้วมันติดอ่ะคือแบบสไลด์มันไม่วู หมัดทอง อารามเลยขาวทอง ที่เห็นหมัดก็บอกคำเดียวว่าตึงจัดอะแต่เห็นเพื่อนร้านนี่ก็โกรธจัดอะ โอ้ยได้ต่อยสักที เพื่อนตึงมากเกินไปก็ไม่ดีนะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้โห มันมีเกาะนี่หว่า ผมจะได้ฟาร์มไหมครับเนี่ย ไม่ก็ ดูทรงแล้วคงจะได้แค่ ต่อยธรรมดาแล้วน่ะ สไลด์ต่อยนี่อย่าหวัง นี่ไง ตาย แล้วก็จะรอให้โล่มันหมดอีก ไปเครื่องบิน ฝากลาได้ด้วย ดูดิ แค่พวกมันเกิดมาแล้วโล่หายเนี่ยคือตายกันแบบรัวๆ ดู ยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ นี่ไง ได้เนี่ยมาชอบลาด AW ว่าไม่เค W W คุงลุงคุงลุงข้างหลังข้าง ผมว่ามันคงจะนับนะ ถ้าไม่นับนี่ผมแบบ ร้อนจี เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ easy easy boy เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว หมัดอะไรไม่สนแล้วโว้ย ยิงอย่างเดียวโว้ย เลย จังหวะนี้ครับ ยำกระหม่อม บุกถึงฐาน ไม่มีกลับครับ โอ้โห ชนะ แบบ easy easy ผมไม่ใช่ MVP ครับ โอ้โหปืนกลาส Grandmaster 3 ผมนี่จะไหวไหมเนี่ย Grandmaster 3ด้วย ผมไม่มีทางได้หรอก Grandmaster 3ด้วย โอ้แต่อยากได้จริงๆนะเนี่ย ดูดิ โอ้ย จะฟาร์มถึงไหมเนี่ย Master ยังไปไม่รอดเลยเนี่ย โอ้แล้ว Grandmaster 3 ใครจะเหลือ สภาพ แต่ผมก็อันดับ2 โอ้โห ขาดอีก2คะแนนก็ได้เป็น MVP ละ 3 สิวะ ก็จะเกิน เพิ่มมา ขอร้อง เพิ่มเถอะ ถ้าไม่เพิ่มนี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนั่นเนี่ย เนี่ยทำไมไม่เพิ่มอ่ะ นั่งหรือสไลด์ ขนาดนั่งหรือสไลด์ โอ้ ผมก็ทั้งนั่งทั้งสไลด์แล้ว มันก็ไม่ได้อะไรเลย ผมจะฟาร์มต่อได้ไหมเนี่ย ถ้ามันจะทำให้ผมปวดหัวขนาดนี้เนี่ย ทีแรกก็นึกว่าการนั่งสไลด์เนี่ยมันจะง่ายนะ แต่พอทำไปทำมานั่นแหละ มันไม่ได้ง่ายนะผมคิดเลย ไม่ได้ง่ายเลย ยากกว่าที่ผมคิดไว้อีก เฮ้ย ผมละท้อทุกคน แม่เปิดมาก็จะไม่ได้ฟาร์มซะละโอ้ ไม่ใช่บอทด้วยนะ จริงแท้ครับ คนจริง จะได้ฟาร์มไหมเนาะ โอ้โห หมากระโดดเข้ามางับหน้าทุกคน คิดสภาพดูดิ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเป็นยังไง ถ้าเป็นทุกคน โอ้ โคตรน่ากลัวเมื่อกี้ ไม่หัวใจวายตายก็บุญแล้วเนี่ย วิ่งเข้ามาจ่อกันเลยอะ นี่ไงต่อย โอ้แล้วทีนี้พวกมันก็มีโล่กันอยู่ด้วยโอ้โหปืนกลหนักใส่สโคปสไนผมปวดหัวกับสิ่งนี้มากสุดแล้วทุกคน ไม่ได้ปวดหัวกับอะไรหรอก โอ้ my god เห็นแล้วคือแบบ แทบจะท้อสร้างห้องทำก็ไม่ได้อีก โอ้ยแล้วเพื่อนผมมันได้ยังไงครับเนี่ย โอ้ทองด้วย ทองหรือน้ำตาลนี้ไม่รู้ ขอต่อยหน่อย อ๋อคงเพิ่มนะ ไม่เพิ่มนี้ไม่รู้จะทำไงละ นี่ไง ไอ้นี่ไม่ใช่บอทแต่มันคือบอท ไม่ใช่บอทเว้ย โอ้เครื่องบิน วัด เพื่อนรัดหมดเลยนี่ โอ้ my god ปืนแรงจัดอะสไนอีกโอ้ยสภาพ ทีมเขียวอีกโอ้ย ผมละเหนื่อยกับ แต่ละสิ่ง โหแล้วระเบิดก็คือแบบโยนไกลจนแบบไม่โดนเลยอะ เพื่อนขอร้องอย่าลาดกันเลย เห็นที่ไรโอ้โห กดต่อยไม่ติด โอ้จังหวะนี้จะโดนนำละ เอาชัยชนะกลับมา ก็ได้ไม่สุด quest ก็ได้ สลนชัยกันนะก็ได้ ปะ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 กอม เรียบร้อยครับ จะได้ไหมเนี่ยได้ไม่ได้คือผมไม่ฟาร์มแล้วนะเว้ย ไม่รู้อะไรล่ะ AK พิมพ์เขียวซะด้วย ขอร้องเถอะขอให้ได้เถอะหมัดนะ ถ้าไม่ได้นี่คือผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ผมปวดหัวมากเลยเนี่ยโอ้โหอันดับ3เลยเรา ถ้าไม่ได้คือผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เฮ้ยได้ โอ้ยได้สักที เราต้องนั่งต่อยใช่ไหม โอ้ย ไหนที่สุดก็ได้ โอเคเราต้องนั่งต่อย โอ้แล้วมันจะมีโอกาสให้ผมไหมเนี่ย มาต่อทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนเข้ากันเกมกันเสร็จ มาครับทุกคนแน่นอนว่าเราเจอคนตรึงแน่นอนครับทีมมัน รอดูกันได้เลย ตอนนี้ก็จะเป็นด่านของปั๊มน้ำมันนะครับผม แน่นอนก็ต้องมาทำภารกิจต่อนะครับ นั่งต่อย โอ้ เหนื่อยจริงๆเว้ย แล้วผมปาระเบิดภาษาอะไรวะน่ะ ภาษาบาตะกม ขอนั่งต่อยหน่อย อันนี้ยืนต่อย ไม่ใช่นั่งต่อยแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วโดนลูมิก โอ้ย นั่งต่อยมันยากเย็นเลยขนาดนี้ เอ้ย แล้วอย่ามาบังดี โอ้ยถ้ามันขว้างใส่เพื่อนได้นี่แบบ ผมนี่คือแบบสะใจบอกคำเดียว เอ้ย มันชอบยิงกันใช่ไหม ได้ อย่าลาดนะ ต่อยได้สักทีโอ้ย เกือบตาย นึกว่าตายแล้วเมื่อกี้ ต่อยดีก็ไป easy ขึ้นมาดิ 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 โง่ นี่ไง ขึ้นมา อยากตายอ่ะ จะวางป้อมปืนก็ไม่ให้วางไอ้นี่คนจริงนะเนี่ยสไนไม่จริง ไม่เหลือครับ ปิ้ว นั่นผมปาระเบิดไปไหนวะ คือปาไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะปาไปก่อน โดนต่อยไปดิ โอ้ย โดนไม่โดนให้มันรู้ไป ร้อยครับ โดนป้อมปืนเก็บ อุ้ยอุ้ยเอ้ย ขอต่อยหน่อย โอ้ย จะฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์ม จะชนะก็ชนะเถอะ แต่ผมขอเถอะ แพ้ชนะผมก็ขอเถอะ ขอแค่แบบได้ฟาร์มอ่ะ ขอแค่นั้นเลย แค่จะไม่มีโอกาสดูดิ โห แล้วแม่งเรียกหมามา เอ้ย ทำไมมันมีแค่50ตาวะเนี่ย ไม่ต้องฟ้าแม่งก็ได้เว้ยวันนี้ ปวดหมอง เก็บแม่งให้หมดนี่แหละ ต้องเกิดกันสักตัว โอ้ย ไป ขอเก็บให้หมดแม่งนี่แหละ เอากันแล้วอุ้ย เหนื่อยจริงๆเว้ย เอาเฮ้ย เก็บนิดเดียวให้เป็น MVP เชย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวตัดไปตอนออกดีกว่า ช้าช้าช้า